หัวข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องของกระบวนการในการพัฒนากลุ่มค่ะเราจะมีการทำงานยังไงให้เกิดกลุ่มขึ้นมาหรือว่าจะพัฒนากลุ่มที่มีอยู่แล้วได้อย่างไรนะคะโดยปกติแล้วกระบวนการในการพัฒนากลุ่มก็จะประกอบด้วยสี่ขั้นตอนด้วยกันนะคะขั้นแรกก็คือก่อร่างสร้างกลุ่มนะคะแล้วก็ลงมือปฏิบัติการจากนั้นก็คือขั้นตอนของการขยายตัวและขั้นสามัคคีคือพลังค่ะสำหรับในส่วนของการก่อร่างสร้างกลุ่มนะคะนั่นก็คือเมื่อเราไปทำงานเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปชวนชาวบ้านนะคะวิเคราะห์ศึกษาชุมชนศึกษาศักยภาพของตัวเองนะคะว่ามีอะไรอยู่บ้างมีกลุ่มหรือยังนะคะถ้ายังไม่มีนะคะมีปัญหาอะไรนะคะมีใครสนใจปัญหาใดที่สามารถเข้ามารวมกันหรือว่ามีวัตถุประสงค์ร่วมกันแล้วก็จับเป็นกลุ่มได้ไหมนะคะหรือว่า ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาอยู่นะคะเราอาจจะเข้าไปช่วยกันวิเคราะห์ชวนชาวบ้านวิเคราะห์ว่า จะสามารถแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยการทำกิจกรรมอะไรนะคะอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราหาทางเลือกไว้ก่อนหรือว่าชวนกันคิดวิเคราะห์ทำความรู้จักกับตัวเองก่อนอันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการก่อร่างสร้างกลุ่มนะคะจากนั้นเมื่อเรารู้ข้อมูลครบถ้วนแล้วนะคะวิเคราะห์ศักยภาพของชุมชน ของคนที่มีความสนใจร่วมกันศักยภาพของพื้นที่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะลงมือนะคะรวมกลุ่มกันได้เลยเลือกทำกิจกรรมที่ เป้าหมายสามารถจะนำไปถึงเรื่องของการพึ่งพาตนเองได้นะคะก็ถ้าย้อนกลับไปในเรื่องของกลุ่มที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่เราก็จะเห็นว่าขั้นตอนอันนี้ก็คล้ายๆขั้นตอนในการที่เราจะพัฒนากลุ่มวิสาหกิจชุมชนเหมือนกันสังเกตจากองค์ประกอบของวิสาหกิจชุมชนหนึ่งในเจ็ดองค์ประกอบนะคะก็คือเลือกทำกิจกรรมตามศักยภาพของชุมชนตัวเองนะคะแล้วก็พยายามที่จะไปให้ถึงเป้าหมายในการพึ่งพาตัวเองอ่ะเมื่อลงมือปฏิบัติแล้วรวมกลุ่มได้แล้วกลุ่มมีกิจกรรมทำแล้วมีสมาชิกแล้วแสดงว่าเป็นกลุ่มแน่นอนนะคะครบตามองค์ประกอบที่เราบอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่ากลุ่มจะต้องมีสมาชิกนะคะมีความสนใจร่วมกันมีการปฏิบัติหรือว่ามีกิจกรรมต่างๆร่วมกันหลังจากที่กลุ่มดำเนินการแล้วก็พึ่งพาตัวเองได้นะคะประสบความสำเร็จแล้วค่ะก็จะไม่อยู่นิ่งเฉยต่อไปนะคะเราก็จะเข้าสู่ขั้นการขยายตัวค่ะในขั้นการขยายตัวเนี่ยจริงๆเราสามารถขยายตัวได้ในสองลักษณะนะคะก็คือเอ่อลักษณะแรกอาจจะเป็นการขยายกิจกรรมนะคะที่กลุ่มทำร่วมกันเช่นจากเดิมอาจจะเป็นการรวมตัวกันเพื่อเอ่ รับซื้อนะคะผลผลิตนะคะอาจจะมีการรวมตัวกันเพื่อจัดการในด้านอื่นๆเพิ่มขึ้นมาด้วยก็ได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการขยายกิจกรรมของกลุ่มให้มีมากแล้วก็มีหลากหลายขึ้นถัดมานะคะการขยายตัวในอีกลักษณะหนึ่งก็คือการขยายแนวคิดค่ะเมื่อกลุ่มเราประสบความสำเร็จแล้วนะคะเราอาจจะเป็นโมเดลหรือว่าเป็นต้นแบบให้กับกลุ่มอื่นๆในพื้นที่อื่นๆต่อไปนะคะเป็นต้นแบบให้เขานำไปปรับใช้ในการแก้ไขปัญหานะคะของเอ่อพื้นที่ต่างๆได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าเอ่อก็จะมีการขยายตัวไปเรื่อยกลุ่มก็จะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะมีเครือข่ายเกิดขึ้นไปโดยปริยายนะคะนั่นหมายความว่าเรื่องของการขยายตัวก็จะมีขยายกิจกรรมแล้วก็ขยายแนวคิดแล้วนะคะจากนั้นเนี่ยเมื่อกลุ่มนะคะมีความเข้มแข็งเกิดกลุ่มจำนวนมากขึ้นกลุ่มมีการเชื่อมโยงกันนะคะก็จะเข้าสู่กระบวนการในการพัฒนากลุ่มกระบวนการสุดท้ายที่เรากล่าวไว้ตั้งแต่ตอนต้นก็คือขั้นสามัคคีคือพลังนะคะอันนี้เรามองว่าเป็นการสร้างเครือข่ายนะคะในการทำงานร่วมกันของกลุ่มต่างๆนะคะซึ่งจะก่อให้เกิดการระดมความร่วมมือแล้วก็สร้างอำนาจต่อรองได้มากขึ้นนะคะอย่างเช่นในเรื่องของกลุ่มออมทรัพย์เองนะคะหรือว่ากลุ่มเกษตรกรต่างๆเนี่ยถ้ามีการรวมตัวกันนะคะแล้วก็สามารถเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายได้เนี่ยก็จะสามารถแก้ไขปัญหาที่บางครั้งเนี่ยอยู่ตัวคนเดียวเพียงกลุ่มเดียวเนี่ยก็อาจจะแก้ปัญหาไม่ได้แต่ว่าถ้ามีเครือข่ายขึ้นมาอย่างเช่นกรณีขาดแคลนปัจจัยการผลิตที่เราจะต้องนำมาใช้ในการประกอบอาชีพนะคะกลุ่มนี้ไม่มีอาจจะเชื่อมโยงไปยังกลุ่มที่อยู่ในพื้นที่อื่นๆซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าการรวมกลุ่มแล้วก็รวมตัวกันเป็นเครือข่ายเนี่ยมันจะเป็นการสร้างความร่วมมือแล้วก็สร้างอำนาจในการต่อรองได้มากขึ้นหรือที่บอกว่าขั้นตอนนี้คือขั้นตอนสามัคคีคือพลังนั่นเองค่ะ จากเนื้อหาทั้งหมดที่กล่าวมานะคะเรื่องของกลุ่มแล้วก็เครือข่ายเนี่ยเราก็จะเอ่อเห็นถึงความสำคัญในการที่เราจะเข้าไปทำงานเป็นกลุ่มสร้างให้เกิดเครือข่ายขึ้นมานะคะตามที่ศาสตราจารย์ประเวศวสีได้กล่าวไว้ค่ะว่าความยั่งยืนของสังคมชนบทขึ้นอยู่กับการมีองค์กรและกระบวนการเรียนรู้ของประชาชนการมีองค์กรทำให้มีพลังเพิ่มมากขึ้นและมีความยั่งยืนนะคะโดยเป็นกลไกการเรียนรู้อยู่ร่วมกันและจัดการร่วมกันค่ะ ค่ะสำหรับบทเรียนเรื่องของกลุ่มในการส่งเสริมการเกษตรในวันนี้นะคะก็เป็นบทเรียนสุดท้ายในรายวิชาหลักและวิธีการส่งเสริมการเกษตรค่ะถ้านักศึกษาสนใจอยากได้ข้อมูลหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามไฟล์ที่แนบมาให้ด้วยในวันนี้นะคะแล้วก็ทุกๆตอนที่มีการนำเสนอผ่านไปแล้วนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปค้นหาไฟล์ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ